เป็นเยอะนะคะ เป็นตกขาว
อืมค่ะ
เป็นในมดลูก คิดว่ายังไงแล้วไม่หายแล้ว
อืมหมดหนทางแล้ว
หมดหนทางแล้วที่เราอย่างเราไปตรวจ
คิดอะไรไม่ออกท้อใจ
กลัวเป็นมะเร็งปากมดลูกก็กลัวเนาะ
อืม
คนเราก็กลัวจริงๆนะไม่ใช่ว่ากลัวเล่นนะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สังวานค่ะก่อนอื่นเลยขอให้พี่สังวานแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
พี่ชื่อสังวานทวรสันค่ะ
ค่ะพี่สังวานอยู่ที่ไหนคะ
ที่โคราชจ้ะ
อ๋อค่ะแล้วก่อนที่จะทานตัวดิซี่เนี้ยค่ะอยากจะรู้ว่าพี่สังวานเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้ก็เป็นเยอะนะคะ เป็นตกขาว
อืมค่ะ
เป็นในมดลูก
อ๋อแล้วเป็นมานานหรือยังคะตรงนี้
เป็น มา6-7 ปีแล้วค่ะ
โอ้นานมากเลยค่ะ
เป็นนานแล้ว
อืมแล้วมีอาการแบบเป็นยังไงบ้างอะคะก่อนที่จะมากินเนี่ยมีอาการแบบ
มันก็รักษาไปเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นเงินก็หมดไปเยอะกว่านี้อีก
อืม
แต่นี่ก็ลองเล่นเฟซเล่นไลน์ดู
ค่ะ
ก็เจอ ก็เลยลอง
อ๋อ
เฟซทักไปดูเนาะ
ค่ะ
เราก็อยากหาย แต่ถามว่ามันดีไหมก็ดี
อืม
กินไปแผงหนึ่งสองแผงก็รู้ผลนะ มันก็คุ้มค่า
คุ้มค่าใช่ไหมคะแล้วพี่สังวานเนี่ยหลังทานแล้วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างแบบที่เห็นผลแบบชัดเจนเลยที่เห็นผลลัพธ์เลยอะค่ะ
จ้ะ อุ้ย ชัดเจนมันก็แห้งเลย มันไม่มีเวลาเราล้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่มีแต่เราก็หากินมาเยอะ
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ดีขึ้น
อืม อืมค่ะ
กลัวเป็นมะเร็งปากมดลูกเนาะคนเราเนาะ
อ๋อใช่ค่ะแล้วเพราะว่าเป็นมานานด้วย
แต่กินตัวนี้กินแผงหนึ่งก็เห็นผลแล้วนะ เช้าสอง แล้วก่อนนอนสอง อย่างที่แนะนำมาล่ะ
อืม อืมค่ะก็ช่วงแรกก็ทานแบบนี้เนาะพอหลังจากนี้ก็ทานวันละ2แคปซูลก่อนนอนใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วพี่สังวานเนี่ยมีความประทับใจในตัวลิกซี่ยังไงบ้าง
โอ้ประทับใจมากเลยแหละ
อืมประทับใจมากๆเลยค่ะ
เอาอย่างคนที่ คิดว่ายังไงแล้วไม่หายแล้ว
อืมหมดหนทางแล้ว
หมดหนทางแล้วที่เราอย่างเราไปตรวจ
คิดอะไรไม่ออกท้อใจ
กลัวเป็นมะเร็งปากมดลูกก็กลัวเนาะ
อืม
คนเราก็กลัวจริงๆนะไม่ใช่ว่ากลัวเล่นนะ
อืม
ถือว่ามันไม่หายแล้ว มากินตัวนี้มันแห้งจริงๆ
อืม
แห้งตั้งแต่แผงแรกเลย
โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
เอาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า
อืม
แบบเอาใจผลิตภัณฑ์ของเขานะ มันแห้งจริงๆ
ค่ะ
คนเป็นมาเยอะแล้วน่ะเอา
แล้ว อืมค่ะแล้ววันนี้พี่สังวานนี่เลยใช่ไหมคะที่พี่สังวานทานพี่สังวานแกะดูเลยวันนี้พี่สังวานจะมาทานให้เราดูด้วยเนาะว่าพี่สังวานเขาทานจริงๆไหมนะคะ
จ้ะ
ค่ะอันนี้เลยเนาะพกติดตัวตลอดเลยใช่ไหมคะ
พวกค่ะ
โอ้พกติดตัวตลอดเลยเนาะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้กล่องที่เท่าไหร่ละคะ
นี่ กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ
กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะพี่สังวานทานมากี่กล่องละทั้งหมด
โอ้4 กล่อง5 กล่องเนาะ
สี่กล่องแล้วค่ะพี่สังวานนี่แบบ ตัดสินใจซื้อกับเรานี่แบบว่ากิน
ซื้อเป็นล็อตเลยแหละ
โอ้โหซื้อเป็นหลอดเลยเนาะค่ะโอเคค่ะถ้าไงเดี๋ยวพี่สังวานจะทานให้ดูเนาะค่ะเดี๋ยวดูเลยนะคะ
คนเรามันอยากหายก็ต้องซื้อแหละเนาะมันแพงก็แพงอยู่แต่มันได้ผลดี
อืมก็เลยตัดสินใจซื้อเลย
ผลตอบแทนมาน่ะดี บางคนเขาว่ามันแพงเกินแต่
อืม อ๋อ
คิดอยู่ว่าถ้าไม่ตายก็หาได้เนาะตังเนาะ
อ๋อค่ะ
จริงนะ กินก่อน
ค่ะ <laughs> เยี่ยมเลยค่ะ อืม เห็นไหมคะว่าริกซี่เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วพี่สังวานเนี่ยอยากจะฝากอะไรกับคนทางบ้านไหมที่มีอาการแบบพี่สังวานนะคะ
โอ้ ซื้อกินไปเถอะมันแต่ผลลัพธ์มามันคุ้มค่ามากๆเลย
อืมมันคุ้มค่ามาก
จริงๆตามหามากินนี่มันหลายปีแล้วนะที่เป็นมาน่ะ
ๆอืม
แต่ถ้าว่าไปซื้อตัวอื่นมันก็หมดตังค์ไปเยอะอย่างว่าแหละเนาะ
อืม ค่ะ
หมดไปเยอะอันนี้แค่ 4,000
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยซื้อเลย
ซื้อไปเลย
อ๋อค่ะ
แต่มันก็หาได้อยู่ตังค์
<laughs> โอเคค่ะก็วันนี้เนาะเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่สังวานมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าค่ะ